ทุกคนคะ เราก็จะไปหาร้านที่มีดาบขายนะคะ หนูมีงบหกร้อย ตอนนี้เราจะหาร้านที่มีของดาบพิฆาตอสูรก่อนจิโร่
นี่ล่ะ
ชิโนบุ
นี่ล่ะ
เซนิสึ
นี่ล่ะ
ฉันคือโคโจคานาเอะพี่สาวตระกูลโคโจ
นี่ไงดูดิมีอยู่ ถามพี่ว่าเดิน เนี่ย อะไรไหน
ขอไปดูฝั่งนู้นก่อน
นี่ไม่ดับเล็กๆเนี่ย
หนูไม่อยากได้ดาบเล็กหนูขอ
พี่พี่พี่ถ่ายวิดีโอหน่อยนะ ได้ครับ ขอบคุณครับ พอดีทำ YouTube อยู่ เราเราเรามาเจอของที่เราต้องการยัง ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีลายที่ต้องการเลยเหรอ
อยากได้ดาบชิโนบุกับดาบคานาเอะ
ชินโบ
ชิโนบุมีค่ะคานาเอะก็มีค่ะ
อ่า ชินบุคาเนเอะมันเป็นยังไงนะ
ได้แล้วเอาสีดำได้ไหมมีสองสี เอาดำได้ไหม
ชิโนบุกับให้นี่ให้พี่เขา
มีสีดำกับขาว
ใช่ครับ ครับผมอ่าพี่พี่เอาตัวนี้ป่ะ
ด้วย
อ๋อ
เป็นโมเดลครับ
ไปดูในหลัง
โมเดลของนี่แหละเรื่องนี้แหละ ดาบพิฆาตอสูร
ตามไปดูกันนี้แบบ ขออนุญาตนะครับ นี่ อันนี้เปล่า
อันนี้ของชิโนบุ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เอาของตัวหนึ่ง เอาของ
ฮะ
กี่บาทคะ
อ่านี่
สี่ร้อย
ลูกโลก
แล้วมีเสียงมีไฟ
ลูกโลกนี่เท่าไหร่นะสี่ลูกร้อยเหรอ
ต้องซื้อถ่านใหม่กันเหรอต้องซื้อถ่านสามก้อน
อ่าแพงกว่า
พี่มีเบอร์ไหมเผื่อมีคนอยากได้แล้ว โทรมาถาม
อร่อยครับพี่มันเหมือน จอลลี่แบร์เคยกินไหม คล้ายจอลลี่แบร์มันจะนุ่มๆหนึบๆอย่างนั้นนะครับ
พี่จดได้ไหม
อ๋อเป็น
นามบัตรมันอยู่ไหน
บอกบอกในกล้องเลยก็ได้
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ครับ
หกศูนย์ห้า
ครับ
เจ็ดสองสี่สี่ครับ
เจ็ดสองสี่สี่เปิดทุกวันไหมหรือ
เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์เนาะ
ยกเว้นวันจันทร์
โอเค น่าสั่งไว้นี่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  ขอขออนุญาตดูหน่อยนะครับขออนุญาตรีวิวหน่อยนะ อ่า มันมีกี่แบบนะพอรู้ไหมนายขายอ่ะนายขายรู้ไหม
อ่านี่มีประมาณกี่แบบ
มันมี
แค่นี้เหรอ อ่า ประมาณกี่แบบ
มีกี่แบบมีทุกแบบที่ที่เขานิยมกันใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ทุกแบบนะ
ไม่ทุกแบบใช่ไหม
จะมี ชิโนบุ
ครับ
ก็
หนูเอาเป็นดาบของคานาโอะแทนก็แล้วกัน
น่าลองดู
เนี่ยคานาโอะ
คานาโอะอ๋อ
ทันจิโร่
ทันจิโร่
แล้วก็เสาหลักเพลิงครับ
เสาหลักเพลิง
ถ้างั้นหนูเอาของตัวนี้ก็แล้วกัน
แบบไหนดีกว่ากันนะคะ
หนูชอบแบบนี้ แบบนั้นมันเป็นเครื่องดาบสำหรับแทง
อ๋อ
ชิโนบุมีสองสีดำกับขาว อ่าแล้วก็เลนเงินเลนโกคุ
อืม
จะดูตรงไหนมีไฟอ่ะ
ถ้างั้นหนูเอาของตัวนี้
หนูไม่ชอบแบบนี้เหรอ
แล้วก็คานาโอะ
ไม่ชอบ
น้องน้องเอาคานาโอะ
อันนี้อันนี้นะครับพี่
รอแป๊บนึงได้ไหม
โอ้จนกว่าจะได้เดินเดินตั้งแต่ปากซอยมามาถึงตรงนี้เลยนะเนี่ยหายากมาก ถ้ารู้อย่างนี้มาอยู่ตรงนี้เราจบแล้วนะ เดินมาแค่นิดเดียวนะโทรมาสั่งกิ้งเดียวก็ได้แล้วนะ
เขามาสั่งนิดเดียว
ไม่ใช่แค่มันมีแค่มีแค่ดาบอย่างเดียวโฆษณาให้ร้านเขาให้เขาหน่อย อ่ะหนูหนูไล่ได้ไหมหนูไล่ไล่ได้ไหมว่า เสื้อนี้มันเป็นแบบไหนยังไงหนูไล่ได้ไหม
เออหนูจำไม่ได้อะ
เอาไล่หน่อยเลย
ชิโนบุสอง
ตัวไหนตัวไหนชื่อเบอร์สอง
ตัวนี้ชิโนบุตัวนี้ก็ชิโนบุ
แม่จ่ายตังค์ให้เขาก่อน มามาไล่มาไล่ มาไล่มาไล่
เคียวจิโร่ โอบานายแล้วก็เคียวจิโร่
เดี๋ยวเดี๋ยวช้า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 อันนี้อ่ะ
เคียวจิโร่หรือใครก็ไม่รู้
นี่ล่ะแล้วเนี่ย
โอบานาย
โอเวอร์ไนแล้วเนี่ย
เคียวจิโร่
นี่ล่ะ
ชิโนบุ
นี่ล่ะ
เซนิสึ
นี่ล่ะ
ชิโนบุ
นี่ล่ะ
เคียวจิโร่
นี่ล่ะ
กิยู
นี่ล่ะ
เซนิสึเซนิสึ เซนิสึ ไม่รู้จักอ่ะ ชิโนบุ
ข้างในสุด
ทันจิโร่เนซุโกะเนซุโกะ เนซุโกะเนกิยูเนซุโกะเนซุโกะเซนิสึ ชิโนบุคุโรโรกิซากอสึที่เหลือก็ทันจิโร่หมดเลย
อ๋อ แล้วไม่ใช่มีเสื้อคลุมอย่างเดียวที่นี่ไม่ได้มีเสื้อคลุมอย่างเดียว
มีของเต็มเลย
มีของเต็มเยอะมากนะ พาไปรีวิวพาไปรีวิว
มีดาบที่หนูซื้อไป
มีดาบเยอะแยะไป อ่ามีการ์ดด้วยมีการ์ดด้วย เอาอย่างเดียวครับ มีการ์ดด้วยรีวิวการ์ดหน่อย
การ์ดก็จะอยู่ด้านบนตรงนั้นค่ะ
ค่ะแล้วเสื้อคลุมไอ้ที่เป็นทหารนะคืออะไร
อ๋อ เออเรื่อง Attack on Titan
อ๋อที่ไททันอันนี้ มามาดูต่อมาดูต่อมินิตรงนี้ แล้วอย่างเงี้ยดาบอย่างเงี้ยอะไรอะไรอ่ะ
ก็ดาบเหมือนกันกับที่หนูซื้อไปนี่ที่รักของหนูที่รักของหนู
ชื่ออะไร
เมื่ออีจิโร่ที่รัก
อ่า
เป็นยังลบ
โอ้นี่อย่างนี้ก็สวยนะอย่างนี้ก็สวยนะ
เล็กๆมันเป็นปากกาเหรอ
ไหนเลย เป็นปากกาหรืออะไรอ่ะ
เป็นปากกามันมีไส้มาด้วย
เป็นปากกา พี่นี่เท่าไหร่พี่ ร้อยแปดสิบค่ะ นี่นี่มีสติกเกอร์ด้วยนะ
มันไม่ใช่สติกเกอร์มันคือคลิปติด
คลิปนี้ผม
ค่ะ
เอาไหม
ขอดูอะไรที่ถูกใจก่อนหนูอยากได้ดินสอแบบเนี้ย
โอ้ดินสอบกดอะนะ
ไม่ใช่ดินสอกดดินสอเปลี่ยนไส้
ดินสอบเป็นไส้ครูจะไม่ว่าเหรอ
โอ้คุณเมย์ไม่ว่า
นี่มีกระเป๋าด้วยมีกระเป๋าด้วย
กระเป๋าตังค์
มีนี่การ์ดด้วยมีงี้ด้วย
ถ้างั้นหนูเป็นกระเป๋าตังค์เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็เลยกัน
กระเป๋าตังค์เพิ่มเหรอ ไหนแม่อยู่ไหน มีกระเป๋าตังค์เพิ่มด้วยนะ เอาครับเอาไหม หรือว่าเก็บไว้เอาอย่างเดียวเอาอย่างเดียวพอ
เอาอย่าง
เออแล้วอย่างอื่นล่ะรีวิวอีกคนนึงนี้
ก็เสื้ออันนี้เป็นเสื้อแบบเสื้อเต็มตัวแบบเนี้ย
อ่ะอย่างนี้เขานิยมกันไหม
ไม่รู้
ลูกลูกเห็นเขาใส่กันบ้างไหม
เคยนะ
เลย อืม พี่แล้วเสื้อคอกลมอย่างนี้เท่าไหร่พี่ ตัวละร้อยนะ
วันละร้อย
มาหาพี่เขาได้ เป็นโมเดลอย่างเงี้ย คนเยอะมากคนเยอะมากเนาะ
ค่ะ
เออมีเยอะมากไปไปดูตรงไหนอีก ฝั่งนี้ก็มีอันนี้ร้านเดียวกันบ้างน่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้มันน่าจะไม่ใช่ร้านเดียวกันนะ
เหรอ นี่ตัวละร้อยครับตัวร้อยเชิญเลยครับผมเลือกซื้อเลือกหาเลือกชมไม่ซื้อไม่ว่านะครับเลือกซื้อมากันมาครับผมลูกค้าเยอะแยะมากเลยเนี่ย
เยอะมาก
เออ
เปล่าห้าสิบบาทครับ ตาลูกละยี่สิบครับหกลูก
ได้แล้วนะถ่ายรูปหน้าปกหน่อยดิ
โลกสามสิบสี่ลูกร้อย
ยืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปหน้าปก อ่าโอเคเยี่ยม เดี๋ยวไปลงในช่องให้นะครับพี่
ได้ครับขอบ
ขอบคุณครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้นะครับผมก็ ดาบดีๆ ราคาถูกๆไม่
อันนั้นร้อยห้าสิบ นั้นเกรดดีเลยพี่
ไม่ต้องสั่งใน
นั้นสวยมากเลย
Shopee Shopee สี่ร้อยเจ็ด
ไม่ต้องสั่งใน อ่าไม่ต้องสั่งจาก
ด้วย
Shopee ไม่ต้องสั่งอะไรลาซาด้ามาหาพี่เขาได้เลยพี่มีบริการส่งไหม
มีครับ
มีบริการส่งด้วยใช่ไหมโอเคขอบคุณครับผมก็
ร้านเขาอยู่ตรงไหนล่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ยเป็กซอยเนี่ย เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่ หม้อแปลงเนี่ยตรงข้ามกับ กรุงศรีโทรมาได้เลยมีเบอร์โทร อ่าเนี่ยประมาณนี้ก็โอเคไปแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับผม อันนี้เดินกลับปะ